ดีค่ะ วันนี้จะมาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยนะคะ วันนี้ซื้อกุ้งมากุ้งหัวโต ซื้อกุ้งหัวโตมาจะมาทำกระเทียม อ่า อันนี้เป็นกระเทียมแล้วก็เกลือกระเทียม อันนี้ซื้อมาสำเร็จรูปนะ มีเกลือกระเทียมแล้วก็จะมีอ่า เป็นผัก คล้ายๆเป็นผักชีอะนะ ผักชี คล้ายๆเป็นผักชีนั่นแหละ มีอยู่ในนี้แล้วนะคะ เราจะใช้อันนี้แล้วก็ใส่ซีอิ๊วไปหน่อยนึงพริกไทยหน่อยนึง โอเคนะคะ ตอนนี้เรามาทำกุ้งกันก่อนจ้า ทำกุ้งกันก่อนนะคะ กุ้งเนี่ยเราก็จะมาตัด ตัดเอาตรง ตรงไอ้หัวมันออกนะ ตัดเฉียงเฉียงอย่างนี้ ตัดเฉียงเฉียงอย่างนี้นะคะ ตัดให้มันเลยตาไปหน่อยนึง ตัดเฉียงเฉียง ตัดเฉียงเฉียงอย่างนี้นะคะ กุ้งเนี่ยล้างแล้วนะคะ ล้างแล้ว ทีนี้เราก็จะมาผ่าเอาตรงด้านหลังเนี่ย เราจะเอากรรไกรเนี่ยตัดไปเลยนะคะ ตัดไปเลยนะคะ ส่วนมากแล้วกุ้งกุ้งหัวโตเนี่ย ขี้มันขี้มันจะอยู่ตรงหัวนะ ขี้มันจะอยู่ตรงหัวแต่ว่าไม่ต้องเอาออกก็ได้ ถ้ามองเห็นก็เอาออกเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยขี้มันนะ เราก็เห็นแล้วก็จะเอาออก ง่ายมากเลย ตัดอย่างนี้นะคะ ตัดเฉียงเฉียงให้มันเลยตาไปหน่อยนึง ตรงที่มีหนวด ตรงที่มันมีหนวดกุ้งก็เอาออกนะคะ ทีนี้เราก็มาเอาด้านหลังเนี่ย ผ่าด้านหลัง กรรไกรตัดเลย กรรไกรนี่ดีนะคะ กรรไกรใช้ดีกว่ามีดจ้ะ ทีนี้ก็มอง มันมี ถ้ามันมองเห็นมีขี้ มันจะมีขี้อยู่ข้างข้างหัวตรงหัวมันนะ แล้วก็เอาออก ตรงนี้ก็จะเป็นไข่กุ้ง ทำง่ายๆนะคะ ซื้อกุ้งเป็นๆมาจ้ะ ซื้อกุ้งเป็นๆมา โอเค เรามาตัด เวลาเอาไปผัด เวลาจะกินมันก็ง่ายนะคะ เราทำซะก่อน เนี่ยมีขี้มันตรงเนี้ย สีดำๆเนี่ย แล้วก็ตัดเอาอย่างนี้นะ มันมีไข่ ไข่กุ้ง ตัดเฉียงๆ แล้วก็ผ่าด้านหลังไปเลยอ่ะ ตัดด้านหลังไปเลย มีขี้ก็เอาขี้ออก ไม่มีขี้ก็แล้วไป กุ้งนี่ล้างแล้ว ทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆ ทำกินง่ายๆจ้า กุ้งคั่วพริกเกลือ ก็จะเรียกว่ากุ้งคั่วพริกเกลือแล้วกัน พริกไม่มีเดี๋ยวใส่พริกเข้าไป กุ้งคั่วกระเทียมอืม กุ้งพริกเกลือน่ะ ไม่รู้จะเรียกอะไรดีนะ <laughs> เรียกไม่ถูกจ้าไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะ เรียกว่ากุ้งคั่วกระเทียมก็ได้กุ้งคั่วพริกเกลือก็ได้แล้วแต่จะเรียก ทำง่ายๆนะคะใช้กรรไกรถ้าใช้มีดเนี่ยมันตัดยากมันมันหั่นยากอะมีดอะ ส่วนมากแล้วก็จะทำเอากรรไกรนี่แหละตัด มันทำง่ายไง ใช้มีดมีดก็ไม่ค่อยจะคมเท่าไหร่แล้วมีดที่บ้าน มีดมันไม่คม โอ้ มีมันกุ้งด้วยนะ มีมันกุ้งด้วย เนี่ยสีดำๆอย่างนี้เราไม่เอาแล้วก็เอาออก เวลาผัดออกไปแล้วมันแตกออกมาแล้วมันจะเป็นสีดำๆมันจะไม่อร่อย มันจะออกรสชาติขมๆนะมันไม่อร่อย ถ้ามองเห็นก็เอาออกไม่เห็นก็แล้วไป ตัวใหญ่มากดูสิเนี่ยเนี่ย กุ้งหัวโต ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะไม่รู้มาจากประเทศไทยหรือเปล่านะ กุ้งหัวโตกิโลละ หลายร้อยเหมือนกัน ซื้อมากิโลหนึ่ง ทำง่ายๆเนี่ยผ่าลงไปเลยนะด้านหลัง ผ่าไปหลังกุ้ง ตรงหัวมันถ้ามีขี้ก็เอาออก มันจะเป็นสีดำๆน่ะ มองเห็นอยู่ โอเค เราผ่าเสร็จเราไม่ต้องล้างนะ ก่อนที่จะผ่าล้างซะก่อน ผ่าเสร็จไม่ต้องล้างอีกนะเพราะเดี๋ยวมันกุ้งออกหมด เสร็จแล้วก็ล้างมือล้างไม้เตรียมไปผัด เตรียมละ เตรียมไปผัดแล้วจ้า โอเคค่ะโอเคนะคะ กุ้งได้แค่นี้อ่ะอ่าซื้อมากิโลนึงได้แค่นี้ มาค่ะเรามาทำกันเลยนะคะเปิดไฟก่อน ใส่น้ำมันเข้าไป ใส่น้ำมัน น้ำมันประมาณนี้แหละ น้ำมันประมาณนี้ โอเค กุ้งแล้วมันสุกไว สุกไวนะ โอเค เตรียมพร้อม ใส่กุ้งลงไปไฟไม่ต้องแรงมาก ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ ทอดกุ้งซะก่อน สุกง่ายจ้ะ ไฟไม่ต้องแรงมาก โอเค ทอดไปเรื่อยๆ ใส่พริกไทยไปก่อน แล้วก็มากลับอีกด้านหนึ่ง มีตัวใหญ่อยู่สามตัว นอกนั้นตัวเล็ก กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ กลับอีกด้านหนึ่ง ทำง่ายแต่ใช้เวลา ทอดให้สุกก่อน ทอดให้สุกก่อนนะคะ โอเคจ้าพอสุกครึ่งหนึ่งแล้ว เรามาใส่สูตรนี้กันเลยจ้านี่จ้า garlic sauce ก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปจ้า มีทั้งกระเทียมมีทั้งเกลือแล้วอยู่ในนี้ ใส่ลงไป ใส่ประมาณนี้แหละพอละเค็มแล้ว ทอดให้สุกนะคะ ทอดให้สุกเลย ชิมดูได้จ้ะ อืมอร่อยแล้ว เดี๋ยวใส่ซีอิ๊วไปหน่อยก็โอเค ทอดให้สุกก่อน ยังไม่สุกนะคะ ตัวใหญ่ยังไม่สุกจ้ะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆก่อน โอเคจ้ะเราจะใส่ซีอิ๊วไปหน่อยนะคะ ใส่ซีอิ๊วไปนิดนึง โอเคประมาณนี้นะคะ อืมใช้ได้อร่อยแล้ว อร่อยแล้วหอมมากเลย เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่จานได้เลยนะคะ อร่อยมาก อร่อย หอมหวานมัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ โอเคนะคะ ใส่จานได้เลยจ้า นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมรับประทานแล้วนะคะ